มาค่ะ คุณประพันธ์ เป็นตัวแทนนะคะ จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
เรืองนามพระสูงใหญ่ ผ้าไหมสาเกต บุญพเวทประเพณีร่วมใจ มหาเจดีย์ชัยมงคล
สำหรับผู้ถือป้ายเอาป้ายไปเสียไปใส่เมิดล่ะ
ผู้ถือป้ายมีหน้าที่ถือป้ายอย่างเดียวนะครับไม่ได้ฟ้อน <laughs> เข้ามานั่งพักแล้วครับเดี๋ยวนี้ <laughs> นะครับ ผู้ฟ้อน
เดี๋ยวนะ นางป้ายของเรา
โชว์ความสามารถไป นะครับ
ยืนเรียงกันฝั่งโน้นก็ได้นะคะ เราจะได้รู้ว่าใครบ้างนะคะ
ที่เมืองร้อยเอ็ด ผู้สาวงาม
ขอเสียงเครื่องเสียงดังขึ้นด้วยนะคะสำหรับเพลงที่ใช้ฟ้อนนะคะขอเพิ่มเสียงค่ะ นางป้ายของเราไปยืนฝั่งโน้นเลยนะคะ
เชิญครับนางป้ายนะครับไปยืนที่ฝั่งทางทิศตะวันออกนะครับ
เอาเร็วๆซ้ำแดดบด
แดดก็จะเป็นใจหมอเหล็กขาดแต่ฝนตกครับ
อย่าเพิ่มตกอย่าเพิ่มตก
น่า 2 ปีที่แล้วฝนตกนะครับ <laughs> นะคาดว่าไม่เกินอีก5
ใช่นะคะ
นาทีนะครับฝนน่าจะตกนะ คิดว่านะครับ
อย่าเพิ่มหมู่ที่6นะคะสำหรับผู้ถือป้ายนะคะนางสาวจุฑาพรสวนมอนนะคะหมู่ที่6ค่ะ
สำหรับหมู่ที่7นะครับบ้านโคกสะอาดนะครับผู้ที่ถือป้ายนะครับนางสาววิชานันท์สิงห์บุตรนะครับ
สำหรับผู้ถือป้ายหมู่ที่8นะคะ นางสาวยะ ถาปณีคนเพียรถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะนางสาวยะถาปณีคนเพียรนะคะ และก็คุณสมจิตอินทมาศนะคะสำหรับผู้ถือป้ายหมู่ที่8
หมู่ที่7ยังอ่านไม่จบนะครับธนาคารนะครับ ผู้ถือรูปพระราชินีนะครับนางสาวปิยนุชวิรุณดก นะครับแล้วก็ผู้ที่ถือรูปพระราชานะครับนายเดชาพลเมามีจันทร์นะครับ
สำหรับหมู่ที่9นะคะซึ่งนำโดยผู้ใหญ่สมจิตปุตอุดรท่านผู้ช่วยศักดิ์ศรีสิงห์ทีท่านผู้ช่วยสุบรรณรัตดานะคะและก็คณะกรรมการหมู่บ้านอสม ทั้งหมดนะคะสำหรับผู้ถือป้ายนะคะคุณรัตดาวันเฉวียงหงนะคะ
ครบหรือยังครับ
สำหรับนางรำนะคะหมู่ที่9นะคะคุณวันดีสิงห์ทีคุณวิไลวรรณลาภาคุณทองมีทาเงินคุณทองดีหนองนาคุณสำรวยเลาะหนะค่ะ
ส่วนหมู่ที่ 13 นะครับบ้านดอนกลอยนะครับนำโดยท่าน ผู้ใหญ่บ้านธีรพัฒน์หินอ่อนนะครับผู้ถือป้ายนะครับนางสาวกฤษกรหินอ่อน ท่านที่2ครับนางสาวอัญมณีสอนลีลานะครับท่านที่3นางสาวอรวรรณนัชชานะครับ หมู่ 13 นะครับบ้านดอนกลอยครับ
สำหรับหมู่ที่ 14 นะคะมีข้อมูลให้ไหมคะ หมู่ 14 นะคะพิธีกรไม่มีข้อมูลนะคะ
ถ้ามีข้อมูลนะครับรบกวนท่านส่งให้หน่อยครับ <laughs> นะครับหมู่ที่ 14 บ้านสวนหม่อนนะครับ ไม่ทราบชื่อนางป้ายนะครับแล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับท่านมีขบวนฟ้อนรำที่สวยงามมากนะครับ เสียดายเนาะเสียดายไหมครับคุณหมอเล็กไม่มีการตัดสิน
ใช
นะครั่บ
แต่เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะไปด้วยกันพร้อมเพรียงกันนะคะเรามีหลากหลายทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ สำหรับขบวนที่ 7 นะคะนำทีมโดยท่านกำนันชัยยงจันทภัยนะคะท่านผู้ช่วยสำอางหนองนาท่านผู้ช่วย ฉลอง
ฉลองอุดมพันธ์ครับ
อุดมพันธ์นะคะสำหรับผู้ถือป้ายนะคะน้องออยนะคะ
ครับผม
นางสาวชนทิชาวิเศษ อ๋อเดี๋ยวนะ
เพิ่นส่งมาว่าน้องออยลูกเสียหม่ำมาสั่นกันว่า ตามนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็
โอเคค่ะ
ผู้ถือป้ายหมู่ที่ 14 นะครับบ้านสวนหม่อนนางสาวชนทิชาวิเศษวงศานะครับ
ค่ะ สำหรับรายละเอียดของหมู่ที่ 17 นะคะเราก็มีผู้ใหญ่ใจดีหลายท่านนะคะที่สนับสนุนนะคะสำหรับทีมงานหมู่ที่ 17 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณชัชวาลโทนธรรมคุณสมพงษ์บุตรวา